สวัสดีครับ FC พ่อทองแลทั่วโลก <coughs> ขออภัยครับ บ้านมาข้อรวดพ่อทองแลคนเดิมพ่อทองแลคนเดิม เป็นอย่างจังโพยามนี้ จะว่าโพยามไหนก็ได้ดอกพ่อทองแลอยู่นี่อยู่ในห้องมีเรื่อง สิมาบอกให้ฟัง <coughs> สำหรับคลิปนี้ <coughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการชม หมู่เจ้านะครับเนาะ บ่ให้ได้เฮ็ดคือคลิปนี้นะครับเนาะพ่อทองแลมีอะไรจะเว้าหวายเพิ่นใส่ภาษา เว้าพอนะ <laughs> ผู้เจ้าเสียหัวนะสู เอ้าสูกับไผล่ะสูกับข่อยนี่ละ <laughs> เราโยม เดี๋ยวก่อนที่เว้าเริ่มต้นได้นี่เนาะอ่ะ สิตั้งซื้อหัวข้อวางได้เนาะ คดีหลบ คล้ายๆคดีเด็ดเลยคดีหลบ ใครรับผิดชอบ เรื่องนี้ใครรับผิดชอบอ่ะพอต้องเรื่องสิเริ่มต้นท่านผู้ชม เป็นเรื่องอยู่ทีมงานของหนุ่มอามคนเดิม เรื่องของทีมงานหนุ่มอามคนเดิมกับมาวินชาแนลบ่าวชัยนะครับเนาะป้าต่อย <coughs> อ่ะ เพิ่นเดินทางไปทำ ไปทำ รายการครับ แล้วก็เพิ่นไปทำอยู่บางอื่นแหละแต่ว่าขากลับเพิ่นกลับมาบ้าน อาจารย์เลียน แม่ปานเพิ่นสิไปทำคลิปอาจารย์บ้านอาจารย์เลียนแม่ปานอยู่บางเดียวกันนั่นแหละครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าแปลกครับเพิ่นว่าเพิ่นไปจอดรถอยู่หน้าบ้านติท่านผู้ชม คิดตามนะครับ จอดรถอยู่หน้าบ้านผิดปกติสั่นแล้วทุกเที่ยไปเว้ยประตูเปิดประตูหยังโน่นนี่นั่น เที่ยวนี้ผิดปกติพอดานุบอาบว่า บัดนี้นี่บ่มีคนพวกคนหยังเด้ไปจอดรถก็ย่างลงไปมาวินชาแนลเป็นคนไปเปิดประตูครับท่านผู้ชม มาวินก็บ่เว้าบ่หยังจังเลยจังเฮ็ดซื่อลือซื่อหยังย่างออกไปบ่มีคนก็ออกมาขอนะมาวินชาแนลเด่น บัดที่นี่ตีเบาใช่ เข้าไปครับ เบาใช่เข้าไปเบาใช่ใส่เสียทหารเด้ใส่เสียแขนยาวทหารแรมไทยอ่ะวายหมู่เจ้า เห็นประตูแง้มๆอยู่ครับ สงสัยเพิ่นสิแง้มบ่ฮู้ว่าข้างในมีหยังประตูข้างในบ้านปิดนะครับ เบาใช่ ย่างผ่านไปก็เลย มาวินตามหลังไปอีก มาวินตามหลังเบาใช่ไปอีก คือจังไดบุเนี่ยเห็นประตูแง้มครับเพิ่นเบิ่งเด้อบัดนี้ท่านผู้ชมมีคนอยู่ในเพิ่นเรียนหยังกุ้งไก่เล่นไพ่ อาจารย์เรียนเดี๋ยวละทีมงานอยู่หันไหนไม่บงไม่ปลารู้นี่แม่นเบิดเพิ่นเล่นไพ่เล่นหยังกันกุ้งไก่พอนะผมบังติดตามนำว่ากำลังมันเพิ่นสติบัด บัดถามว่าเอาคือสิบ่ว่างย่ามไว้ คือสิบ่ว่างนี่ไว้หมู่เจ้าเพิ่นไปคือสิบ่โน่นนี่นั่น เพิ่นว่างอยู่ครับผู้ใดเป็นย่ามติ อาจารย์เรียนแล้วหวายหมู่เจ้า คือเราขาวไปเปียกหนึงคือไดบุที่แรกขึงขังอยู่เด้ ขึงขังอยู่บัดที่นี่เพิ่นก็สิจะง่วงจังหยังเพิ่นก็สิไปนอนเบิ่งทีวีเสยแล้วก็ว่าบัดที่ช่วงนุ่มอามไปครับโยม ที่นี่หนุ่มอามไปครับหนุ่มอามไปจับหนุ่มอามไปเปิดประตูเลยครับเปิดประตูถามเลย เป็นยังกันนี่ หนุ่มอามเว้าดินี่ท่านผู้ชมคนอยู่หัน6-7 คนท่านผู้ชม ก้มหน้านั่งก้มหน้าหนุ่มอามถามทำอะไรกัน บ่าวชัยกับบ้าวินน่ะเพิ่นเห็นแล้วว่าที่แรกผู้ใดเห็นหยังเพิ่นนั่งเรียนกันอยู่มาที่นี่พ่อหนุ่มอามเปิดประตูเข้าไปทัก ผู้ลังคนพับผ่าครับ จากเรียนนะนี่ พับผ่าผู้ลังคนพับผ่า ผู้ลังคนกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวบ่ตะย่ำในบูเรือน้ำบ่ไหล <laughs> เรือน้ำบ่ไหล นั่งสวดอยู่หนุ่มอามถาม เฮ็ดหยังกันน่ะ พับผ่า ก้มหน้าเนี่ยว่าพับผ่าอ้าวผู้ใดยังกินก๋วยเตี๋ยว ผู้นึงอีก ผู้นึงอีกอาจารย์เรียน <laughs> อาจารย์เรียนนอนอยู่นี่เนี่ยเพิ่นนอนอยู่ผู้เดียวนี่ <laughs> ผู้นึงอีกเรียนเป็นนอนกับอาจารย์เรียน นอนกับขางอาจารย์เรียนง่วงครับ <laughs> อาจารย์เรียนง่วง ผิดปกติกันเบิดนี้แหละครับท่านผู้ชม เรียนการพนันอันนี้จะสิห้าคือบ่ห้าแหละแต่ว่าผมเอาเรื่องจริงนี่ย่างคักเลยนี่ <laughs> ประสบกับตาเลยครับเป็นอย่างจังบ่มีคนเงยหน้าอันนี้คำถามผมเอาหมู่เจ้าปึกเนาะ หลายเห็นนี่คันที่โน่นที่นี่ก็บ่ลอกความมันตัวแต่ว่าเรื่องนี้ผู้ใดผิดเดี๋ยวสิพอต้องแลบ่ได้ไปน้ำเพิ่นครับ พอต้องแลบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเดี๋ยวสิไปจัดการย่ามอยู่ย่ามคืออาจารย์เรียนย่ามจะได้ไปนอนเบิ่งหนังเสือครับท่านผู้ชมเจ้าบ่นำเบิ่งไปเบิ่งไปมีคนไปนอนกลางๆ อ้าวบ่ต้องแลเจ้า แต่ว่าท่านผู้ชมผู้ใดเสียคำว่าอยากคำก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าพอท้องแลเนี่ยขันอาการแบบนี้สิ มองเห็นภาพเลย มองเห็นภาพหน้าตาซุ่มมูนั่นซุ่มมูเด่น พอต้องแลหัวจักเบิดเนี่ยขันพอต้องแลไปน้ำสิบ่มีเหตุการณ์จังซี่ถามว่าเป็นหยังติ พอต้องแลไปนี่เสียงต้องไปก่อนขันบ่เห็นขันบ่มีคนอยู่ติขว้างใส่เลยนี่คือพอต้องแลคนเดิมเพิ่นสิได้ฮู้นะอันนี้บ่มีผู้ปากครับบ่มีผู้ปากผู้เว้าคือพอต้องแลนะครับนะเป็นการพนันทุกสิ่งทุกอย่าง พอท้องแลบ่สนับสนุนให้ไปโน่นไปนั่นมันบ่นี่ครับจะไป ทำมาหากินเฮาดีกว่าเพิ่นอาจว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้กินอย่างเงี้ยดอกว่าตามหลักการก็แล้วก็สิม่วนๆพอกินข้าวแซ่บหรือเป็นยากอาศัยม่วนๆใส่สมอง อันนี้ก็บ่เป็นหยังหรอกเอาอภัยให้น้อยๆเนาะ บ่ได้ไปนี่ดอกเบิ่งบ่มีผู้ใดจริงจังอิหยังดอกเล่นม่วนซื่อๆดอกหาเล่นว่าแต่ว่าบ่ดีครับแม่นสิม่วนบ่ม่วนก็บ่ดีเด็กน้อยเยาวชนเพิ่นเห็นเพิ่นสิโน่นนี่นั่นเนาะครับเนาะเป็นเรื่องที่บ่ดีนี่พอท้องแล ขอเตือนนะครับเนาะ บ่ดีเฮ้ยพอท้องแลขันเจ้าซื้อลอตเตอรี่ล่ะ ว่าก็บ่คือกันเดี๋ยวบ่ให้ค่ายกันนั่นติ ค่ายอยู่ค่ายอยู่ <laughs> ข่อยบ่เว้าต่อไป พอแล้วเอาเท่านี้ครับนี่แหละเอาเท่านี้นะครับเนาะทีมงานหนุ่มอาร์มเพิ่นไปเจอมาบอกพอทองแลคนเดิม พอทองแลเสียดายบ่ได้ไปนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไปเสียวรุ่น เดี๋ยวสิเฮ็ดห้าให้เบิ่งอยู่ไปถามเขาในเรียนพอได้อาจารย์เรียนเบิ่งคักๆเบิ่งก็น่ะเป็นหยังย่ามเขา ที่เรียกคือขึงขังดีเถอะเป็นหยังจังไปนอนไปหยังให้เจ้าหน้าที่เขาไปฮอดที่ฮอดทางเจ้าหน้าที่หนุ่มอามคนเดิมหวายเพิ่นบ่มีผู้ใดเงยหน้ามาเบิ่งหนุ่มอามเลยเสียงก็สิจำบ่ได้จังแม่ปานบุนี่ บึกเนาะ จัง โอ้ยแค่ได้ยินเสียงก็ฮู้แล้วเอาใส่ให้แม่ตัวเสียงหนุ่มอามคนเดิมจัง เพื่อใดจะบ่มีผู้ใดเงยหน้ามาเหลียวเบิ่งเจ้าหน้าที่ย่านแฮงบ่นั่นบ่ครับ ซาดเล่นซื่อๆก็บ่เบิ่งเพิ่นได้ไปหยังคันแม่นเบิ่งหมู่เจ้าก็สิบ่ได้พับผ้าหรือว่าบ่ <laughs> นั่นล่ะเบิ่งได้ไหม เสียงคุ้นๆนี่ว่าก็ว่าได้แม่เลยผู้คนตั้งหลายคนแม่เนาะหนุ่มอามก็ไปประจำทุกงวดไปถ่ายทำ รายการเนาะครับเนาะอยู่บ้านอาจารย์เรียนหรือว่าบ้านแม่ปานเอาเท่านี้แหละครับเว้าให้ฟัง55หรือ จังไดล่ะ งวด16กุมภาพันธ์นี่พ.ศ. 2567นี่แหละหมู่เจ้าได้โชคได้ลาภช่องพอทองแลคนเดิมอยู่ช่องหนุ่มอามป้าต่อยมาวินชาแนลโว้ยหัวนัวเบ้านัวหัวมวนเปิดคลิปพอทองแลเบิ่ง แก้ของไปน้ำตัวผู้ละกระป๋องก็ยังไปเอาเท่านี้ละเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆพอจบข่าวเสียงดังฟังชัดสวัสดีครับ